เดี๋ยวกราบพระพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ครับ เดี๋ยวพระอาจารย์บอกว่าให้ญาติโยมนับเลยจะได้ประกาศยอดให้นะครับ
ช่วยกันนับเงิน
ช่วยกันนะครับนะ เดี๋ยวบอสทั้งสองเดี๋ยวไปฝั่งโน้นกับผมก่อน